ชุดพื้นเวลากลับตัววันนี้สนามค่อนข้างเปียกทำได้ดีนะครับ วางเท้าให้แน่นแล้วก็วางเท้าให้ดีนิดนึง เพราะว่าหน้าเท้าของ Copa Sense คู่นี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแคบ สวัสดีครับ ผมตวง On The Pitch วันนี้เราจะมาทดสอบรองเท้าหนังแท้จาก สอง ค่ายดัง นั่นก็คือ Adidas Copa Sense จุดหนึ่ง ตัวมีเชือก และ Nike Tiempo Legend แปด เราจะมาดูว่าสภาพสนามแบบนี้ รองเท้า สอง รุ่นนี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เราไปดูกันเลยครับครับสำหรับตัว Nike Tiempo Legend แปด นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว ทราบกันดีว่าทำมาจากหนังแท้หนังจิงโจ้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Flyknit และเทคโนโลยี Court Fit คิดว่าน่าจะโอบกระชับรูปเท้าของผู้ที่สวมใส่ได้ดีนะครับ ชุดพื้นเป็นตัวปุ่มกลมผสมกับปุ่มใบมีดทางด้านหลังนะครับ ผิวสัมผัสด้านนอกก็จะเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ มันจะมี texture บนตัว upper ซึ่งคิดว่าการ control ลูกฟุตบอลน่าจะทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับ Nike Tiempo คู่นี้นะครับ ก็โดยปกติเนี่ยผมเป็นคนเท้าบานแล้วด้วยที่ Nike Tiempo เนี่ยทำมาจากหนังแท้ ก็เวลาสวมใส่ค่อนข้างกระชับนะครับ แล้วก็นุ่มค่อนข้างนุ่มเลยนะครับ สวมใส่สบาย ชุดพื้นเวลากลับตัววันนี้สนามค่อนข้างเปียกทำได้ดีนะครับ เวลาสปรินต์หรือว่าออกตัวไม่มีการลื่นล้มอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็เวลายิงบอลผิวสัมผัสบริเวณหน้าเท้าเนี่ยสามารถโดนลูกบอลได้เต็มใบนะครับ ถือว่าทำได้ดีสำหรับ Nike Tiempo ตัวนี้ เทคโนโลยี Flyknit ก็ช่วยในเรื่องของความกระชับ เวลาสวมใส่ทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ Adidas Copa Sense จุดหนึ่ง ตัวมีเชือกกันนะครับ ไปครับ ตามกันมาครับ แล้วมากันที่ Adidas Copa Sense จุดหนึ่ง ตัวมีเชือกนะครับความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับ บริเวณ upper ทำมาจากหนังแท้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ รูปทรงของรองเท้าเนี่ยค่อนข้างเรียว ถ้าถ้าเกิดเทียบกับ Nike Tiempo เนี่ย Nike Tiempo เนี่ยจะมีหน้าเท้าที่กว้างกว่าหลังจากที่ผมสวมใส่ไปแล้วเนี่ยบริเวณหน้าเท้านะครับในการจับบอล control บอลเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดี เพราะว่ามี texture ต่างๆ อยู่บน upper ตรงบริเวณตรงตรง upper ตรงนี้นะครับ ชุดพื้นนะครับ เป็นชุดพื้น soft stud บริเวณปุ่ม สอง ปุ่มนี้จะช่วยในเรื่องของการกลับตัวนะครับทำได้ดีเลยนะครับ ในเรื่องของการยิงบอลเนี่ยเวลาวางเท้าจะต้องวางเท้าให้แน่น แล้วก็วางเท้าให้ดีนิดนึง เพราะว่าหน้าเท้าของ Copa Sense คู่นี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแคบนะครับ แต่ว่าใส่ไปสักพักนึงเนี่ยจะขยายตามรูปเท้าแน่นอน เพราะว่ารองเท้าตัวนี้นะมันทำมาจากหนังแท้ ตัวนี้เป็นตัวสีใหม่ล่าสุด Super Spectral Pack นะครับ ก็ผลิตมาจากหนังแท้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรองเท้าหนังแท้และเป็นสายคลาสสิก ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบรองเท้าทั้ง สอง รุ่นนี้ก็คือ Copa Sense จุดหนึ่ง แล้วก็ Nike Tiempo Legend ตัว Elite นะครับ น้ำหนักของ สอง ตัวนี้ใกล้เคียงกันนะครับสำหรับการสวมใส่ที่สบาย ผมมองว่า Nike Tiempo มีความสวมใส่ที่สบายกว่าเล็กน้อยนะครับ ด้วย บริเวณ upper หน้าเท้าที่กว้างกว่าตัว Copa นะครับสำหรับการแปบอลการยิงบอลก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับ เพราะว่าตัว upper ที่ทำมาจากหนังแท้ให้ความสัมผัสที่ดี เพิ่มเติมนิดนึงครับ การยิงบอลของตัวตัว Tiempo เนี่ยหน้าเท้าของตัว Tiempo เนี่ยสามารถโดนลูกฟุตบอลได้เต็มใบกว่าตัว Copa เพราะเพราะว่าหน้าเท้า Copa เนี่ยมีลักษณะหน้าเท้าที่แคบกว่าเล็กน้อยนะครับ พอสวมใส่แล้วก็รู้สึกว่าตัว Tiempo สวมใส่สบายกว่านิดนึงนะครับ ตัว Copa จะมีการบีบกว่าเล็กน้อย ก็ผู้ที่สนใจก็สามารถมาเข้ามาลองก่อนได้นะครับ ตัว Copa ก็ใส่ไปสัก สองสาม ครั้งเนี่ยอาจจะขยายตามรูปเท้าได้ ภาพรวมจุดเด่นของตัว Copa เนี่ยมองว่าตัวชุดพื้น Soft Touch เนี่ยถือว่าการกลับตัวในสนามที่ค่อนข้างเปียกค่อนข้างแฉะเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยรองเท้าสองคู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่สวมใส่สบายเช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจรองเท้าสองรุ่นนี้นะครับก็สามารถเลือกซื้อแล้วก็เข้ามาชมได้นะครับที่ร้าน Ari Football ทุกสาขา แล้วก็มีแอปพลิเคชันใหม่ของเรานะครับ Ari Club ยังไงอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งสำหรับการซื้อสินค้าในช่วงนี้นะครับก็คือ arifootballstore dot com ช่องทางออนไลน์ของร้านเรานะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการ On The Pitch ไว้ด้วยนะครับ ยังไง อี พี หน้าเทปหน้าเราจะไปทดสอบรองเท้ากันที่สนามไหน ยังไงฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตวงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ